เรามาอยู่ด้วยกันในเบรกสุดท้ายนะครับของรายการ popพยากรณ์นะฮะ
รู้ก่อนใครเพลงไหนจะดังครับ
อ่ะเบรกนี้เราจะว่าด้วย
ก็
YouTube Chart
ตามธรรมเนียม
นะครับ
YouTube ก็เอาเพลงในชาร์ตนั่นแหละเอามาดูว่ายอดวิว YouTube น่ะเท่าไหร่
ครับผม
ก็อันดับที่ห้านะครับของยอดวิวก็เป็นพี่เบิร์ด
ฮะ อืม
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครอันดับที่สี่นะครับรัก
อืมฮึ
The Moose
อืมฮึ
รัก The Moose นี่ล้านหนึ่งของพี่เบิร์ดเนี่ยยังไม่ถึงล้านไม่รู้ทำไมอันดับที่สามก็เจ็บและชินเองนิชคุณของผมก็ยังแค่ล้านล้านกว่าๆเองอันดับที่สอง
ครับ
เอ็ม บี โอ Live ไม่น่าเชื่อ
ผมบอกแล้ว
ล้านแปด
หลังจากเราบิ้วในรายการไปว่าให้ดูนี่เป็นไงฮะ
คือเพลงนี้ไม่เกี่ยวเลยนะในชาร์ตนี่ในชาร์ตนี่ไม่ไม่ไม่เห็นแล้วมั้งรู้สึกว่า
อืม
ไม่แล้วทำไมมันคนดูมันเยอะจัง
ครับ
อันดับที่หนึ่งเป็นค็อกเทลครับ
ยังคงเดิมอยู่นะฮะ
แบบ triple แชมป์เลยนะเนี่ยคือทั้งแชมป์ของ
อืมฮึ
YouTube แชมป์ของชาร์ต
ครับ ซีดกับฮอตนะฮะ
ใช่
ถ้าดูส่วนต่างนิดหน่อยนะถ้าดูว่ามาคะแนนต่างจากสัปดาห์ที่แล้วเท่าไหร่นะครับพี่เบิร์ดนี่ขึ้นมาไม่กี่หมื่นนะฮะนะฮะส่วนทาง
โอ้พี่เบิร์ดขึ้นขึ้นช้ามากอ่ะ
ลักของ The Moose นี่ขึ้นมาประมาณ สองแสน กว่าทางเจ็บและชิ้นไปเองของ อี ที ซี นี่ขึ้นมาประมาณ
นิดเดียวอ่ะ
สี่ห้าหมื่น
อืม
นะฮะส่วน ค็อกเทลเธอทำให้ฉันเสียใจนี่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับห้าแสนได้ประมาณห้าแสน
ขึ้น ขึ้นมาห้าแสนเลยนะ
นะฮะห้าแสนได้นะฮะขึ้นมาเยอะนะครับอือฮึ
คน คืออาทิตย์เดียวเนี่ยคลิกไปห้าแสนวิว
ครับผม เพราะทานโทษเมื่อกี้ยังโสดของโอลิฟนี่ขึ้นมาประมาณ สี่ห้าแสนเท่ากัน
คุณไม่น่าข้าม
ครับ
โอลิฟโอลิฟนี่ก็ขึ้นเร็วนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยห้าแสน
โอลิฟอย่าข้าม โอลิฟอย่าข้าม
คนข้ามได้คน
แม่
แต่โอลิฟจะข้ามอ่ะ
ผมเชื่อว่าคือทั้งรูปลักษณ์แล้วก็กิมมิคของเพลงเนี่ย น่าจะ ชวนให้พวกเธอประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก
ไม่แต่เพลงเนี่ยมันก็ในชาร์ตก็เห็นเห็นอยู่มันก็ไม่ได้มันก็ไปได้ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมเราก็เห็นเห็นกันอยู่อะแต่ว่าไอยอดวิวเนี่ย
ฮะ อืม ครับ มันน่าดู
มันน่าดูซะงั้นเดี๋ยวเป็นไม่ได้เดี๋ยวถ้ายังไงสัปดาห์ต่อไปผมอาจจะเอาพวก
มันน่าดู
girl band มานั่งดูอันดับกัน
วิเคราะห์กันใช่ไหม
วิเคราะห์กันก็คือ
ว่าความฮอตของวงไหนนี่
คืออาจจะไล่ไปตั้งแต่เกาหลีเลยเพราะว่าเกาหลีเป็นคนเป็นคนจุดประกายในกระแสช่วงนี้มาก่อนเมื่อสองสามปีเปล่า
เฮ้ย สาวสาวสาวคุณลืมไปแล้วเหรอวงนี้ เกิร์ลกรุ๊ป จำได้ป่ะ
ผมว่าเด็กบางคนที่เรียนหนังสืออยู่สาวสาวออกนี่ยังไม่เกิดเลยนะ
สาวสาวสาว แอมแหม่มปุ้มอืม
นี่ girl girl group เราใช่ไหม
เกิร์ลกรุ๊ปของบ้านเรา มีตั้งแต่โบราณมาแล้วนะเอ้ยมีตั้งแต่มาแล้ว อ่ะ
ไม่น่าเข้าสาวสาวเลย
จบ YouTube ไปครับคุณชาวครับ
ก็มาเข้า
เรื่องที่ติดไว้
เรื่องที่ติดไว้อ่ะคุณเคยจัดในรายการในเรื่อง
ครับ
planking มันคืออะไรครับยังไงครับ
เคยเล่าไปผมเคยเห็นข่าว
มันคือยังไงครับ
planking นี่เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วคือมันเป็นข่าวเพราะว่าเด็กที่นิวซีแลนด์หรือไม่ก็ออสเตรเลียเนี่ยฮะตก
อือฮึ ต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นข่าวมาก่อน
อ่า
พอเป็นข่าวปุ๊บก็เป็นข่าวนี่แหละเด็กตกลงมาจากจากจาก balcony คือระเบียง
อือฮึ
อพาร์ตเมนต์ชั้นเจ็ดตกลงมาตาย
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นที่ฮือฮากัน
อืม
ผมก็เลยสงสงสัยแล้วก็สนใจว่าไอ้ planking มันคืออะไรก็เลยไปวิกิพีเดียหาดู
อ๋อไปทำ planking แล้วตกลงมาตาย
ถูกต้อง
อ๋อยา
อืมก็เลยเข้าไปดูในในข้อมูลในวิกิพีเดียก็เห็นข้อมูลของการละเล่นแบบนี้มา
อื ม
จริงๆไม่ได้เพิ่งมีนะมีมานานแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สิบกว่าปีแล้ว
อ
ปีนี้หนึ่งหนึ่ง
ื ม
สิบสามปีแล้ว
อืม
เกิดที่อังกฤษ planking
อืมอืม
นะฮะ คนอังกฤษเขาลองทำกันดู
อืม
แล้วก็หายไปพักหนึ่งจนกลับมาบูมใหม่ในปีนี้
อืม
สาเหตุที่ผมเชื่อว่ากลับมาบูมเพราะว่าน่าจะเป็นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่าง
ก็ถ่ายรูปปุ๊บ up ขึ้นเลย
ๆอัพขึ้นเลยปุ๊บแล้วก็พอคนเห็นปุ๊บเฮ้ยทำไม่ยากนี่ก็เลยทำตามกัน
up ขึ้นเลย อ๋อ
นะฮะจน ดังมาถึงเมืองไทย
ก็คืออันนี้ภาพนี้เลยครับเนี่ยภาพนี้เลยครับคือ
โอ้ย นี่เป็นการทำสมาธิป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านท่านทำอะไรไม่ทราบคืออันนี้เป็นแบบผมเห็นครั้งแรกก็รายการสรยุทธ์นะครับเรื่องราวเช้านี้เอามาคือแต่นี้มาจากภาพหนังสือพิมพ์
อ๋อ ฮะ
ก็ขึ้นหน้าหนึ่งตอนที่คุณเรสวิทย์นั่นแหละ
ครับ ครับ
นี่ขึ้นหน้าหนึ่งหลายฉบับเลย
อันนี้เป็นการ planking ที่ผิดวิธีครับ
ก็ เพราะว่า
ผิดวินัยด้วยครับ
ไม่ใช่เออผิดวินัยผิดวินัย
ผิดศีลด้วยฮะ
น่าจะผิดสีนะท่านเอ้ย
คือ planking เนี่ยเท้าต้องลอยหมดเลยนี่เท้าท่านยันกับประตูไว้
อ๋อตามกฎใช่ไหมฮะ
อืม ตามกฎครับแขนแนบลำตัวหน้าก้มแล้วก็เท้าจิก
นะฮะ
ต้องตรงหมดเลย
อ๋อไม่นับว่าเป็น planking ถ้างั้นผมมีผมมีของที่ถูกต้องนะ
มีจุดน้ำหนักจุดเดียว ครับ
อันนี้ถูกป่ะเนี่ยของพี่ชูวิทย์เขา
ก็ถูกแหละแต่เท้ามันแบะไปหน่อย
อ่า
ก็ plank แบบนี้มั้งเลยเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ plank ผิด กระดงกระดุกกระเดี่ยวอ่ะไม่ทำงานต้องดูไวด้วยนะฮะอย่านึกอย่างเดียว
ใกล้เลือกตั้งแล้วใกล้เลือกตั้งแล้วชูวิทย์เลยคือเล่นเล่นเลยคือหลังจากที่ไอ้พวกคัตเอาท์โปสเตอร์ในกรุงเทพนี่ค่อนข้างจะ
เออ โดนกรีดหมดใช่ไหม
เดี๋ยวโดนเกลียด
แล้วไหนอันดับที่แบบว่าคนไลค์เยอะเป็นไงบ้างครับ
อ่าก็ผมให้โปรดิวเซอร์เรารวบรวมกันมาว่าอันดับ
ขอดูหน่อย ครับ
planking ที่อยู่ในเพจในเพจเอ่อ official คือเพจเป็นทางการของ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 ไม่ใช่ของเมืองนอกครับ
ของ Planking Thailand เมืองนอกเลยเหรอ
ของเมืองนอกครับก็
เหรอ
อันนี้เป็นเนี่ยเป็น facebook dot com planking ของเขาเลยเป็นเพจของเขาแล้วก็ให้ดูอันดับจากการที่กดไลค์
อ๋อเหรอฮะ อ่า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 
อืมอันนี้เป็นอันดับห้านะครับ
ฮะ
ก็
สองพันสี่สิบแปดไลค์
อันนี้อันนี้อันนี้แต่เท้าแตะนะอันนี้อันดับที่สี่ครับ
ครับอือหือ
ประมาณสองพัน แต่มันมันน้อยจัง
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไลค์
สองพัน
อ่าอ่าอ่าอันดับสามครับอันดับสาม
อันดับสามเลยครับ
คุณพูดกันสองโอ้โห
อันนี้มัน planking เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้แช่ภาพไปหน่อย
ผมไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่อ่านกติกาของเขามาคือการคว่ำหน้านะ
อือฮึ
ไม่ได้นอนหงายหรือนอนเอียงๆแบบนี้นะฮะ
อืม
อืมไม่เป็นไรข้ามไปได้
ไม่เป็นไรข้ามไปเอาอันดับสองเลยครับ
อันดับที่สอง สี่พันเก้าร้อยห้าไลค์
อันอันนี้นี่ถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องอืม
ถูกต้องใช่ไหมฮะ มันน่าจะเป็นพวกเสือดาวหรือว่าหมีอะไรนี่นะ
อ๋อ
อ่าขออันดับหนึ่งเลยครับแล้วแช่ภาพนานๆเลยครับอันนี้เป็นการแปล
โว้
ก็น่าได้นะ
แอร์สวดอยู่ไหนเนี่ย กับตรงกัปตันได้มา เผื่อเขาดึงแบบว่าสายอะไรนะมันจะมีสายออกซิเจนใช่ไหมเวลาเครื่องตก นี่เดี๋ยวดึงผมดึงผิดไปดึงสายอย่างอื่นขึ้นมานี่ หมดสิทธิ์สืบพันธุ์เลยนะฮะ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งที่เขาจัดกันมาส่วนผมผมไปหามาเพิ่มด้วยเอ้ยผมผมกับโปรดิวเซอร์หามา
อ่าฮะ อ่ะหาอะไรมา หาอะไรมา
มันมี planking ของผมเองโดยบังเอิญหรือยังไงก็ไม่ใช่
คุณแพลงเหรอ
plank มีภาพมาเดี๋ยวขอขอภาพเลยขอภาพครับ
อ่ะดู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 
เป็นเด็กแว้นแล้วก็ planking กับเขาด้วย
อ้าวเฮ้ยนี่ไม่ใช่ planking เฮ้ยโดนจับ
<laughs> แต่งรถบิดมา
มัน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 เด็กแว้นเนี่ยโดนจับใช่ไหมฮะ
เออ วันนี้พี่วราเล็ก
อ่า
วราเล็กนะ
เดี๋ยวนะขอมีผมคุยก่อน
<laughs> ไม่ใช่ไอพี่วราเล็กอัดรถกันเปล่าพี่
ฮะ ฮะ
รายการแฟนผมชอบพี่มากเลย
เฮ้ยเหมือนนะ
ไม่ใช่ผมเลียนแบบน้องเขาเฉย
เออเว้ย ตกลงเมื่อกี้ไม่ใช่ planking ใช่ไหมครับ
ๆเมื่อกี้ไม่ใช่ planking เหรอ
แต่เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับ planking
แล้วมีอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกับ planking ถ้าดูจากภาพนะ
นะฮะ ครับ
เป็นการเป็นการเขาเรียกว่า
อุ้ย
เป็นการกราบแบบก็ คือคือผมดูแล้วก็ละไม้ละไม้มันเป็นการกราบอีกแบบหนึ่งของของพระ
เนปาลป่ะ
เอ่อของพระอีกอีกนิกายหนึ่งอันนี้เป็นการกราบแบบอัน
อ่าฮะ
อัสดางประดิษฐ์
ข้าประดิษฐ์
อ่าของเราเป็นเบญจางคประดิษฐ์อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยอ่าว่าเป็นการกราบพระอีก
นะฮะ ข้าประดิษฐ์ครับอืมฮึอื ม อ
แบบหนึ่งนะฮะ
ืมโอเค
อืมไม่ใช่ planking เอามาดูเฉยๆเอามาแกล้งเอามาแกล้งคุณ <laughs> หลอกหลอกว่าเป็น
ผมเคยดูรูปพวกนี้ในอินเทอร์เน็ตนะมันจะมี
planking
planking แบบว่า planking บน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 คนด้วยนะ
อ่าผมเห็นผมเห็นก็ไปดูมา
โอ้โหแบบ น่าตื่นตาตื่นใจมาก
เอ๊ะ planking บนคนหมายถึงว่าใส่เสื้อผ้าไหมเดี๋ยวก่อนชุดเป็นยังไง
มีทั้งใส่และไม่ใส่
จริงอ่ะ
มีรูปหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไร
ผู้ชายตัวเล็กแบบผอมมากผอมแบบว่าเป็นโรคอ่ะ แล้วก็คนที่ plank อยู่บนผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นผู้หญิงแบบอ้วนมาก
อ่า
แบบเพละเลยอ่ะแล้วก็ทับลงบนผู้ชายคนนี้
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ตายป่ะนะแต่น่ากลัวมาก
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวส่งไว้ให้ดู
เดี๋ยวว่ากันนะท่านผู้ชม
นะฮะ อ่ะหมดเรื่อง planking ไปใช่ไหมครับหมดแล้วใช่ไหมครับคุณจอ
โอเค ก็ที่เราค้างไว้ผมผมก็เอ๊ะชาร์ต เจ้าจากชาร์ตชาร์ตจังหวัดแล้วผมอยากได้ชาร์ตประเทศประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นๆอะไรเงี้ยอีกหน่อยผมจะเอาพวกชาร์ตสละสวาฮีลีอะไรมาด้วยแต่คราวเนี้ยเอาประเทศไม่ใช่สวาฮีลี
ครับ อ๋อ อ๋อ สวาฮิลี มีเหรอ อ่ะ
เออน่าจะมีนะประเทศสวาฮีลีมีนะ
ช้าจากประเทศลาวเหรอ
อืม
นี่แต่สัปดาห์นี้เราเอาชาร์จจากประเทศลาวมาใช่ไหมฮะ
อ่านี่แต่ว่าไม่ถึงกับอัปเดตมากครับอันนี้เป็นช่วงเดือนเมษา
ครับ เมษาคือสองเดือนที่ผ่านมาโอ้
ครับอันดับอันดับห้าเนี่ยครับ
เดี๋ยวก่อนนะประเทศเราเขาอัปเดตช้าช้าหรือว่าเราอัปเดตช้าของเขาช้า
เราอัปเดตคือโปรดิวเซอร์ผมมาบอกผมว่าพี่เช้า
ครับ
ผมเข้าไปดูแล้ว
ฮะ
แต่ว่ามันเป็นภาษาลาวหมดเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าอะไรคือตัวอักษรมันอ่านไม่รู้เรื่อง
ทำไมไม่เรียกยามหรือแม่บ้านมาช่วยแปลล่ะฮะ
ว่าเคยขนาดนั้นยาว
เออคนในออฟฟิศใช้ ใช้เขาได้
เรียกคุณ
แม่บงแม่บ้านพี่ยามอะไรเงี้ยเรียกมาอ่านให้ฟัง
โอเครายการชาร์ตรายการชาร์ตรายการชาร์ตเอากลับกลับขึ้นไปหน่อยครับกลับขึ้นไปหน่อยครับก็อันดับ
อ่า
เขาบอกอันดับที่ห้านะครับอย่าจำใจฮักกัน ของ G อะไรเนี่ยคุณคุณ
น่าว่าจินนี่
คุณอ๋อจีนี่ใช่ไหมฮะ
นะฮะ อ่า
อันดับที่สี่อ่ะคุณช่วยอ่านได้ดิ
บ่อยากได้ดินของ Black Eyes P เอ้ย Black Eyes เฉยๆนะฮะ
แบ็คอายแบ็คอาย
อ่า P ไม่มี
อันดับที่สาม
อันดับที่สามขาดเจ้าในวันนี้ Ambition
อืม
โอ้โหอันดับที่สองวงนี้ชาวไฟรู้จักกันดี Sales นะฮะกับอาการของคนทึมทึกทึม
ทึกทึม
ทึกทึม
เออ
แล้วก็อันดับที่หนึ่งขาดใจของ Baby
แปลว่าอะไรวะ เอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาลงนะครับกราฟิกชื่อวงเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ครับ ถูกต้อง
ไม่มีชื่อวงเป็นภาษาไทย
ก็เหมือนคล้ายๆกับวงไทยอะ คือให้มันดูอินเตอร์หน่อยไงใช่ไหม
อ๋ออยากอยากดูหรูหราแต่ว่าชื่อเพลงไม่ใช่เลยนะ
เออ มันคงหายากอะวงลาวใช้ชื่อเพลงว่าส้มตำอะไรไอ้ใช้ชื่อวงว่าส้มตำคงไม่มี
อาการของคน ทึมทึกทึมทึก ไอ้ทึกทึมเนี่ยผมถามแล้วผมโปรดิวเซอร์บอกว่าน่าจะอาการคนทนทุกข์คำว่าทึกทึมอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าอะไรฮะ ครับ อืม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 
แล้วก็ อันนี้มันมีมันมีเพลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ให้ให้เปิดเปิดได้ฟังอันดับหนึ่งแล้วกันอันดับหนึ่งของ
เบบี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ขาดใจ
มันเบบี้หรือบาร์บี้
ผมว่าอ่านว่าเบบี้เพราะว่าไม่มีตัว
เอาจริงป่ะ
R ถ้าบาร์บี้ของวงไทยไม่มีตัว R B A R B I E S
อืม คาใจของเจเจตลินเปล่า
ฟังสิ
อ้าวลองดู
ก็มันม่วนคาใจ
คือความภูมิใจเป็นอันมากที่ได้นำเสนอ
เฮ้ย บีทคล้ายเจนะ
เจ้าเดินไปกับเขาคน
กลับมาหา เธอ
ลองทับดิ
นั้นหยอกล้อด้วยกันทุกวัน
ไม่ใช่
อ่า
หูบอกว่าใจนี้อ้างว้างและเหงาเหลือเกิ
อืม
นโทรไปบ่เคยรับสาย่บ่มีเวลาให้กันเหมือนเคยหรือว่าเจ้ากับเขากันเลยกว่าเพื่อนกัน
นี ผมรอเราท่อนฮุก
นี่เขามีดาวน์โหลดดาวน์โหลดเหมือนบ้านเราเลยนะครับเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
โหลดเพลงนี้
ที่เจ้า
เฮ้ยน่ารักเหมือนกันนั้นน่ะ
หมายถึงอะไรฮะ
เฮ้ยน่ารักเหมือนกันนะนางเอกหรือว่านักร้องนี่แหละ
อ่าอ่า
ไม่ธรรมดานะ เออสถานีวิทยุโทรทัศน์ที่นั่นก็เรียกสถานีโทรภาพนะคุณ
อ๋อ
โทรภาพสถานีโทรภาพ
อ่ะประมาณนี้
อ่า
ผมเชื่อว่าใน YouTube น่าจะมีนะฮะ
อ่าลองไป search search ดูแล้วกันอืม
อยากหาดูเพิ่มเติมรวมทั้งวงอื่นอีกสี่วงที่ติด top ห้าของเขาด้วยนะครับ
เออเอ้แต่น่ารักใช้ได้นะขอย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม เฮ้ยคนเราน่ารัก
เออน่ารักเลย
ผมเคยไปมาไปเวียงจันทร์แล้วก็ไปวังเวียนมาโอ้โห
อืม
น่ารักมากแล้วส้มตำเขาอร่อยมาก เป็นส้มตำที่อร่อยที่สุดในโลกที่เคยกินไปกินที่ลาว
ส้มตำ เหรอ จริงอ่ะ
ข้างๆวัดในเวียงจันทร์ร้านข้างถนนเลยแล้วก็สั่งเขาตำมาให้กิน
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
แบบ ดูสกปรกสกปรกอ่ะ
อ่า
ส้มตำเนี่ยร้านไหนสะอาดใหม่ๆนี่ไม่อร่อยนะ
อ๋อ
ต้องแบบร้านสกปรกสกปรกไม้ไม้บุโรทั่งครกเป็นแบบว่าเก่าๆหน่อยร้านนั้นจะอร่อย
อือหือ อย่างนั้นเลยเหรอ
วันหลังเรามาจัดอันดับส้มตำในกรุงเทพหรือในเมืองไทยที่อร่อยอร่อยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอ่าอ่าอ่า
นะฮะ อันนี้ต้องอาจอาจต้องอาศัยข้อมูลของคุณผู้ฟังนะช่วยส่งมาให้หน่อยว่าส้มตำร้านไหนที่คุณไปจกมาแล้วอร่อยที่สุด
เออต่างจังหวัดก็ได้นะครับ
นะ อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นกรุงเทพส่งส่งมากัน
บอก Facebook เราหน่อยไหม
อ่ะอ่า
Facebook ของเรา
Facebook ขึ้นได้แล้วนะครับ Facebook ของเราคืออะไรก็ว่ากันไป
ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช popพยากรณ์นะฮะอืมก็เข้ามา
อ่าที่ติดค้างกันไว้ชาร์ตต่างจังหวัด
ส่งข้อมูลกันได้ โอ้โหเรามีจังหวัดไหนบ้างครับพี่ชาวครับ
ชาร์ตต่างจังหวัด
อ่ะผมขอพก iPad ผมขึ้นมาดูสคริปต์หน่อยนะฮะ
เริ่มที่ เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม Network เชียงใหม่
เอฟ เอช เอ็ม
ไม่ใช่ X X F M
อ๋อ เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม
F F M เออมันจะมีเรียก
ผมว่านึกว่าเอฟ เอช เอ็ม
เรียกผิดเรียกถูกบ้างนะ ก็อันดับห้านะครับ
ครับ
เฮ้ยไม่ใช่เราไล่อย่างจากสิบแล้วกันอันดับสิบนะครับค็อกเทลอันดับเก้ารุจเดอะสตาร์อันดับแปดไดโดฟินเฮ้ยไดโดฟินไม่ได้ขึ้นที่ที่กรุงเทพนะระหว่างต่างจังหวัดอันดับเจ็ดหน่วงอันดับหกบอยยังอยู่อันดับห้าเต้วิศรัตน์อันดับที่สี่โตเฮ้ยโตไปโผล่ที่เชียงใหม่เว้ยเฮ้ย
อืม อืม ครับ
สามลักเดอะมูส สอง อี ที ซี
อืม
มีเบิร์ดขึ้นที่เชียงใหม่
อื
หืม
มเท่าที่ดูนี่ความหลากหลายความแตกต่างของเพลงก็จะไม่ค่อยแตกต่างกับที่กรุงเทพเท่าไหร่นะที่เชียงใหม่นะ
คุณ อ่าอ่าอ่าก็มีวนๆไปแต่ว่ามีบางอันที่ก็แปลกก็คือที่ที่กรุงเทพดาไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อืม ครับครับอ่ะไปดูจังหวัดอื่นหน่อย
จังหวัดอื่นอ่ะ
จังหวัดต่อไปครับมีอะไรบ้าง
คุณจังหวัดต่อไป จังหวัด
แปว
จังหวัดต่อไปน่าจะเป็นอุดรหรือจันทบุรีนั่นแหละครับ
ต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนะฮะจากเชียงใหม่ไปอุดรนะฮะ
นะฮะ อ่ะคุณนี่คุณนี่
สิบไม่มีอะไรจะคุยของรุจนิสัยไม่ดีพระแพงเก้ากบแท็กซี่มาอันดับแปดนะฮะอันดับที่เจ็ด Baby Sister นะฮะอันดับที่หกนพพรชำนิเอ้ยไม่ชำซานิซานิ
ไม่ใช่ซานิเฮ้ยซานิไปขึ้นในอุดรเว้ย
ไม่ นาฬิกาหัวใจนี่เพิ่งส่งเพลงใหม่มานะห้ากลับไปหลับลักลักหลับอะไรนะหลับลักคืนอ๋อโอ้โหกลับไปหลับสักคืนตู้เอฟผมก็ยังสงสัยอยู่ทำไมมีเพลงชื่อแบบกลับไปลักหลับสักคืนนะมันไม่น่าใช่นะสี่จินตนาการของตูมตามสามยังไม่พ้นขีดอันตรายบอยพีซเมเกอร์สองน้อยกว่ารัก
เขาอยู่จังหวัดนั้นหรือเปล่าล่ะ อืม
มากกว่าชอบนัททิว
อืม
หนึ่งดับไฟด้วยน้ำมันของนัทศักดาธรนะฮะ
เออที่อุดร
จังหวัดต่อไปครับ
อิทิดรจังหวัดต่อไปครับจันทบุรีนะครับ
ทันไหมเอ่ย ขอไปจังหวัดสุดท้ายแล้วกันนะฮะเอา
อ่า
top five เลยครับพี่ชาวครับเวลาใกล้หมด
อ๋อ top five เหรอครับ
ครับ
อ่าดับไฟด้วยน้ำมันนะครับแล้วก็กลับไปรักหลับสักคืนอะไรสักอย่างเลยเออมีอีกไหม
ดับไฟด้วยน้ำมัน กลับไปหลับหลับสักคืน
Lovely Girl เฮ้ยต้น เอ เอฟ อันดับหนึ่งที่จันทบุรี
สิงโตเดอะสตาร์สอง Lovely Girl นะฮะอ่ะ
อ่าไปสุราษฎร์ทันไหม
โอเค พอละเวลาหมด
หมดนะอ๋อหมด
ครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตาม popพยากรณ์ของเราในวันนี้นะฮะก็ติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ใน Facebook นะฮะเพจของ popพยากรณ์แล้วก็ Twitter
อือฮึ อือฮึ
com popพยากรณ์ครับผม
อือฮึ
อืม เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ก็ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
อ่า
สัปดาห์หน้าว่าจะเจออะไรไปเพลงไหนจะขึ้นอยากดูอยากรู้ก่อนใครว่าเพลงไหนจะดังก็ชมรายการเรา
ย้ำเวลาอีกหนึ่งครั้งนะครับเราออกอาการหนึ่งทุ่มไอ้หนึ่งทุ่มถึง <laughs> ออกอาการหนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มแล้วก็รีรันตอนเที่ยงคืนใช่ไหมครับโอเค วันนี้เวลาหมดแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ